คนไทยเตรียมตัวค่ะ เพราะว่าเที่ยวไทยคนละครึ่งกลับมาแล้ว อีก สอง วันระบบจะกลับมาเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนได้ตามปกติ นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเผยความคืบหน้าของโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งว่า ขณะนี้ได้เร่งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ในเรื่องของระบบการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว โดยคาดว่าอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันระบบจะกลับมาเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ตามปกติ เนื่องจากต้องรอเคลียร์ระบบให้พร้อมก่อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับยืนยันว่าโครงการดังกล่าวยังไม่ยกเลิกนะคะ และถึงแม้ระบบลงทะเบียนจองสิทธิ์จะยังไม่กลับมาเปิด แต่ว่าประชาชนสามารถยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันไทยดีรอไว้ก่อนได้ ส่วนการลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการนั้นจะยังใช้แอปพลิเคชันหรือว่าช่องทางเดิมอยู่นั่นก็คือเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่งและแอปพลิเคชัน Amazing Thailand และสำหรับกรณีที่พบว่ามีการเพิ่มราคาค่าบริการโรงแรมเกินตามความจริงนั้นนายสรวงศ์ย้ำว่าถ้าหากพบว่ามีการทุจริตหรือว่าขึ้นราคาที่พักหรือบริการเกิดขึ้นจริง ทางกระทรวงจะดำเนินการตามกฎหมายทุกกรณี และอาจถึงขั้นยึดใบอนุญาตประกอบกิจการให้ยกเลิกประกอบกิจการด้วยค่ะ